โอ้โหจะจมมาจมนะ จะจมหรือเปล่าอ่ะ
เข้าตรงนี้เลยเข้าตรงนี้
โอ้ยบอกเรือไปพี่ไปแล้วกันไป
ได้ได้
คนละลำนะอย่าหลงนะเดี๋ยวหลงนะนั่นไง
มีล่ามอยู่มีล่ามอยู่
หมายเลขสองลำสอง
À, hải quân hải quân hỏi hỏi à, à, ngồi đây ngồi đây ngồi đây à, à tàu tàu anh là tàu tỉnh nào? Rửa bên rửa จังหวัดแต่
Trăm lẻ hai.
Hả? Không phải không phải à, bỏ bỏ bỏ
ของการก็คือตัดหูแล้วจะ
เขาเขาออกมาจากกาเมาเรือในจังหวัดเบนแจแต่ว่าเขา
ตรงนี้
ซักประวัติ
ตรงนี้ก็คือมาซักประวัติ ตรงนี้ก็เตรียมทีมไว้แล้ว
เชิญ
สองสี่เด็กกี่คนนะนี่อายุเท่าไหร่เนี่ย
Em em à bao nhiêu tuổi? Hả? Mười chín, สิบเจ็ดครับ
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดปี มีคนเนี้ย